ในคลิปนี้ผมจะพามาดูอีกเครื่องมือหนึ่งนะครับของตัว Canva ที่ช่วยเพิ่มลูกเล่นให้งานออกแบบของเรานะครับ ผมข้ามมาก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งก็คือ Animation ครับ Animation จะอยู่ในทุก Element นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว ที่เป็น shape แบบนี้นะครับ เขาจะอยู่ตรงนี้นะ บนตัวเมนูนะครับ เขียนว่า Animation แล้วก็เป็นรูปกลมๆนะครับ คล้ายๆเลื่อนขึ้นข้างบนเฉียงๆแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นในงานกราฟิกนะครับ ก็มีอยู่เหมือนกันนะ วิธีการใช้งานนะครับ ก็คือคลิกเลือกไปที่ Element ก่อนนะครับ แล้วก็ไปคลิกเลือกที่ตัว Animation ครับ ในนี้เขาก็จะแบ่งเป็น3ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนบนสุดนะครับ อันนี้คือเราสามารถ สร้าง Animation ของเราได้เองนะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ส่วนที่2จะเป็นโซนสีม่วงพวกนี้นะฮะ อันนี้คือที่ Canva เขาเตรียมไว้ให้นะ แล้วก็ส่วนที่3นะครับ จะเป็นเพิ่มลูกเล่นเข้าไปอีกแบบนึงนะฮะ เดี๋ยวผมขออธิบายตรงโซนสีม่วงนี้ก่อนนะครับ โซนสีม่วงเนี่ยจะเป็นการทำ Animation ขยับ แบบง่ายๆนะครับ ที่ Canva เขา setting ไว้ให้นะ ครับ ซึ่งวิธีการใช้งานนะครับ อันนี้ผมเลือกแล้ว hover mouse นะฮะยังไม่ได้เลือกนะครับ เขาก็จะ ให้ทำตัวอย่างนะครับของ Animation ให้เราเห็นนะครับ ว่าโอเคถ้าเป็นอย่างเงี้ยลักษณะการเล่นของ Animation เป็นแบบไหนนะครับ อันนี้คือเลื่อนเข้านะ อันนี้คือหมุนเข้ามานะครับ วิธีการใช้งานก็คือ พอเราดูแล้วเนี่ยว่าเราชอบอันไหนนะครับ ก็ให้เราคลิกเลือกที่อันนั้นนะ อย่างเช่นผม ขอเลือกอันนี้นะครับ Rise เนี่ย ในนี้เขาก็จะมี การปรับแต่งนะครับ อันแรกเลยก็คือ ตัว Animate เนี่ย ให้เล่น ตอนที่เปิดหน้านี้ และก็ตอนออกหน้านี้นะครับ ให้มีให้เลือกนะครับ ก็คือจะให้เล่นทั้งตอนเปิดแล้วก็ตอนออก หรือว่าจะเล่นเฉพาะตอนที่เปิดหน้านี้อย่างเดียว ตอนออกไม่ต้องเล่นแบบนี้นะ ที่เขาติ๊กไว้อยู่ หรือว่าจะให้เล่นตอนออกอย่างเดียวนะฮะก็คือติ๊กตัวนี้ ตอนที่เปิดหน้าไม่ต้องเล่นนะครับ อีก2อันที่เขามีไว้ให้นะครับ ก็คือตัว Speed กับ Direction แต่ว่าเราใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขามีมงกุฎสีทองอยู่ นะครับ ก็เลยเปลี่ยนไม่ได้นะครับนี่ ถ้าเป็นตัวอื่น ลักษณะของตัวอื่นก็จะคล้ายกันนะครับ เล่น Animation ตอนที่เปิดหน้า หรือว่าตอนที่ออกจากหน้านี้นะครับ อันนี้ก็จะมีปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับ เลือกตอน Enter ส่วนของ Ejection ก็จะคล้ายๆกันครับ ฉะนั้นเราเลยปรับได้แค่ส่วนที่เป็นการเข้า หน้านี้นะครับ กับการออกหน้านี้นะครับ ก็จะเล่นได้แค่นั้นนะแต่ว่าเมื่อกี้มีเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ เวลาเราคลิกไปที่โบสต์จะมี Revert Exit Animation นะครับ ให้เราเลื่อนกลับด้านได้นะ จากของเดิม ส่วนสีม่วงก็จะปรับแต่งได้เท่านี้นะ ถ้าเป็น Canva ที่เป็น Canva ฟรีนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของที่เป็น Rotate พวกนี้นะครับ คือตอนที่เราใส่ animation พวกนี้ไปแล้วนะ เราสามารถเพิ่มอันนี้ไปอีก layer หนึ่งครับ อย่างเช่น อันนี้คือเขาเข้ามานะ ธรรมดาธรรมดาคือ เขาจะเลื่อนขึ้นมาใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราเพิ่มพวกนี้ไปเนี่ย อันนี้เลื่อนขึ้นมาแล้วก็กระพริบด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้เลื่อนขึ้นมาแล้วสั่นไปด้วยนะครับ อันนี้คือเลื่อนขึ้นมาแล้วย่อขยายไปด้วยนะ คือสามารถใส่เพิ่มไปได้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่เอาเราก็คลิก remove animation นี้ฮะ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ผมข้ามไปนะครับ ก็คือตัวบนสุดนี้ ตัวบนสุดนี้คือ Canva เขาเพิ่มลูกเล่น animation ให้เรานะครับ จากเดิมที่เขา setting ไว้พวกนี้แล้วเนี่ย ที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือการที่เราสามารถสร้าง animation ของเราเองครับ วิธีการนะครับก็คือ หลังจากที่เราเลือกตัว element แล้วนะครับ สมมติผมเลือกนกฮูกตัวนี้นะ แล้วก็คลิกไปที่ตัวปุ่ม create animation ตัวนี้ครับ คลิกไปปุ๊บเขาก็จะพามาอีกหน้าหนึ่งนะฮะ หน้าตาเป็นแบบนี้คำอธิบายนะครับก็คือวิธีการสร้างนะ ให้เราคลิกกับที่ตัว element ของเรานะ อย่างนี้ผมคลิกที่นกฮูกครับ แล้วก็ลากครับ จะเห็นเส้นสีม่วงนะครับ อันนี้ก็คือให้เราสร้างเส้นทาง animation ของเราเองนะ Object ตัวนกฮูกเนี่ย จะเคลื่อนตามสีม่วงนี้นะครับนี่ระยะเวลาเขามีจำกัดนะ สร้างเสร็จแล้วปุ๊บ ผมก็กด Done นะครับ ด้านล่างนี้ วิธีเล่นก็คือให้เรามากดปุ่ม duration นี้นะครับ ด้านล่างนี้จะมีคล้ายๆกับสามเหลี่ยมที่เป็นชี้ขึ้นนะครับ ให้เราคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้จะมี duration ซ่อนอยู่นะครับ ให้เราคลิกครับ แล้วก็ เลือกไปที่ตัวนกฮูกของเราก่อนนะไฟล์นี้นะฮะ อยู่ที่ไฟล์นี้อยู่แล้ว แล้วก็กด play ตัวนี้ครับนะครับแอนิเมชันที่เราสร้างเมื่อสักครู่ก็จะเล่นนะอย่างอันนี้เขาให้แค่ 5 วินะครับ เราสามารถขยายได้นะก็จะเฉลี่ยเวลานะครับให้เรา ขั้นตอนการใช้แอนิเมชันคร่าวๆจะมีประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะไปลงลึกตอนที่เราเอาพวกนี้มาสร้างงานที่เป็น Presentation นะครับ